เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
ใครกินข้าวอยู่ต้องขออภัยทำใจวางช้อนส้อมกันก่อนนะก็ลีลาสายหาผาขี้เล่นก็ต้องยกให้แม่ฮายคุณนายอาภาอยู่เหมือนกันค่ะแต่งานนี้แม่เล่นใหญ่มาพร้อมภาพที่มีกลิ่นอุ๊ยอุ๊ยตายรู้ค่ะว่าเอฟเฟกต์เนาะแต่พอฟังเสียงพร้อมลีลาแม่อื้อหือ feel หาห้องน้ำแท้ๆเลย คลิปแม่มาพร้อมเนื้อ โอ้ยขี้เล่นมันก็ดีแต่อย่าเล่นอีเลยนะคะเสียงยังมาขนาดนี้ดีดีทีวีไม่มีกลิ่น
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ